โจทย์กำหนด an ให้ตามนี้นะครับ bn ให้ตามนี้ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือจงหาค่าของ c ที่ทำให้ลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an บวก c คูณกับ bn มีค่าเท่ากับ c ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ ลิมิตน้องสามารถเอาเข้ามาแจงได้ น้องก็จะได้เป็นลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an บวกกับลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ cbn เท่ากับ c ต่อมานะครับ จากความรู้พื้นฐาน ค่าคงตัวน้องสามารถดึงมาข้างหน้าลิมิตได้ ดังนั้นนะครับน้อง ถ้าเกิดน้องสามารถหาลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an ได้ หาลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ bn ได้ น้องจะสามารถแก้สมการหาค่า c ได้นะครับน้องลองสังเกตวงเล็บตรงนี้ดูนะครับ ฐานของล็อกมันจะค่อยๆลดลงทีละหนึ่ง จนถึงสุดท้ายฐานของล็อกจะเป็นสอง ดังนั้นวงเล็บข้างหน้าตรงนี้ ฐานของล็อกก็จะเป็นสามนะครับ ค่าหลังล็อกจากหนึ่งส่วนสองเป็นหนึ่งส่วนสามเป็นหนึ่งส่วนสี่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงหนึ่งส่วน n ก็คือค่าหลังล็อกตัวส่วนมันจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ดังนั้นวงเล็บก่อนหน้า ค่าหลังล็อกก็ต้องเป็นหนึ่งส่วนน้อยกว่า n อยู่หนึ่งนะครับ ก็คือ n ลบหนึ่งต่อมานะครับสองตัวส่วนเนี่ยน้องสามารถขึ้นมาเป็นตัวเศษได้ แต่ว่ามันจะกลายเป็นสองกำลังลบหนึ่ง สามตัวส่วนเอาขึ้นมาเป็นตัวเศษได้ แต่ว่ามันจะกลายเป็นสามกำลังลบหนึ่ง หนึ่งส่วนด้วย n ลบหนึ่งน้องสามารถเขียนเป็น n ลบหนึ่งยกกำลังลบหนึ่งได้หนึ่งส่วนด้วย n น้องเขียนเป็น n ยกกำลังลบหนึ่งต่อมานะครับ จากความรู้พื้นฐาน เลขชี้กำลังของค่าหลังล็อก น้องสามารถเอามาคูณข้างหน้าล็อกได้ ดังนั้นตรงนี้น้องเอาลบหนึ่งมาคูณข้างหน้าล็อกได้นะครับ น้องลบหนึ่งมาคูณข้างหน้า log ได้ เอาลบหนึ่งมาคูณข้างหน้า log ได้ เอาลบหนึ่งมาคูณข้างหน้า log ได้ ต่อมานะครับ จากความรู้พื้นฐาน log สองฐาน n น้องสามารถเขียนเป็น log สอง หารด้วย log n ได้ log สามฐาน n ลบหนึ่งน้องก็สามารถเขียนเป็น log สาม หารด้วย log n ลบหนึ่งได้ log n ลบหนึ่งฐานสามน้องก็สามารถเขียนเป็น log n ลบหนึ่งหารด้วย log สามได้ log n ฐานสองน้องก็สามารถเขียนเป็น log n หาร log สองได้ ทีนี้นะครับน้อง log สองของวงเล็บหน้าสุดก็จะตัดกันกับ log สองของวงเล็บหลังสุดได้ log n ของวงเล็บหน้าสุดก็ตัดกันกับ log n ของวงเล็บหลังสุดได้ log สามของวงเล็บรองหน้าสุด ก็ตัดกันกับ log สามของวงเล็บรองท้ายสุดได้ log n ลบหนึ่งของวงเล็บรองหน้าสุด ก็ตัดกันกับ log n ลบหนึ่งของวงเล็บรองท้ายสุดได้ อ่าดังนั้นนะครับน้องแต่ละวงเล็บก็จะเหลือแต่ลบหนึ่ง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  อ่างั้นพี่ถามน้องนะครับว่ามีทั้งหมดกี่วงเล็บครับน้อง น้องก็ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆจนถึง n เนี่ย ก็จะมีทั้งหมด n วงเล็บใช่ไหมครับ แต่นี่มันไม่ได้เริ่มต้นจากหนึ่งมันเริ่มต้นจากสอง ดังนั้นจำนวนวงเล็บก็จะลดลงไปหนึ่ง ก็คือ n ลบหนึ่งวงเล็บนะครับ อ่า ซึ่งลบหนึ่งคูณกันทั้งหมด n ลบหนึ่งตัว ก็จะมีค่าเป็น ลบหนึ่ง ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ ดังนั้นน้องจึงได้ว่า an เท่ากับ ลบหนึ่งยกกำลัง n คูณกับ ลบหนึ่งยกกำลัง n ลบหนึ่ง ซึ่งฐานเหมือนกันนะครับ เลขชี้กำลังน้องก็สามารถมาบวกกันได้ ดังนั้นน้องก็จะได้เป็นลบหนึ่ง ยกกำลัง n บวกกับ n ลบหนึ่ง n บวก n ก็ได้ สอง n ดังนั้น an ก็จะเท่ากับลบหนึ่งยกกำลัง สอง n ลบหนึ่งนะครับ น้องต้องการจะหาลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an ซึ่ง an ก็คือลบหนึ่งยกกำลัง สอง n ลบหนึ่ง n เข้าใกล้ infinity ก็คือ n มีค่าเป็น infinity นะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้เป็นลบหนึ่ง ยกกำลังสองคูณ infinity ลบหนึ่ง ซึ่งน้องก็ลองคิดดูนะครับจำนวนนับอะไรก็แล้วแต่ เมื่อคูณกับสอง น้องต้องได้ออกมาเป็นจำนวนคู่นะครับ จำนวนคู่ลบหนึ่งน้องก็ต้องได้เป็น จำนวนคี่นะครับ ดังนั้นลบหนึ่งยกกำลังเลขคี่น้องต้องได้เป็นลบหนึ่ง ดังนั้นลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an จึงมีค่าเป็นลบหนึ่งนะครับ